ลูกมึงหล่อวะ
ก็ ก็ได้นะ แต่ว่า มึงหล่อกว่าเห็นไหม
ไม่จริง มึงหล่อกว่าครับ นี่ ดูสีด้วย มา
นี่หยุดเถียงเลยนะ กูอ่ะเป็นติวเตอร์มึงนะ
อืมอืม ได้เนาะ มันหวานได้แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็เฉาแล้ว
ดราม่าอะไรอีก ไอหมีกริซลี่ เดี๋ยวก็คีบซะเลย อืม
คุณคีบตุ๊กตาได้แล้ว กรุณาเปิดฝา เพื่อเอาตุ๊กตา
ได้ครับ ไหน น้องหมีอยู่ในนี้หรือเปล่า